เอาไอติมไหมลูก บน อ้าปาก เขากินไอติมกันยังไงเนี่ย เขาต้องเลียใช่ไหม ลูก <laughs> เหมือนเราย่างไอติมอะไรสักอย่างหนึ่งอะ หมดแล้วเปล่าเนี่ย เราต้องเลียนะ เลียให้ไอติมมัน อันนี้รสจะเป็นไอติมรสแตงโมนะครับ อิจฉาจังเลยนะฮะ เลียไอติมเหมือนเด็กเลย เด็กเขาเลียไอติมอย่างนี้แหละ เมื่อไหร่จะละลายหมดเนี่ย เอา กินก่อน กินเข้าปากก่อน อ้าปากต่อ บน เออ <laughs> ดูซิไอติมหนึ่งแท่งเนี่ย มันจะใช้เวลากี่นาทีเนี่ย <laughs> โอ้โห เมื่อไหร่จะละลายหมดนะเนี่ย เอา บน สูง อ้าปากอีก เออ โอ้ หลุดแล้ว หมดแล้ว บน อ้าปากสูง อ้าปากสูงๆ อ้าว หมดละ หลุดนะครับ มันหลุด หมดแล้วลูก โอ้ย จะเอาอยู่ หมดแล้วนะครับ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย